สวัสดีครับ สวัสดีเพชรสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของ AutoCAD 2020 จริงๆ ใครมีเวอร์ชันอื่นๆ ก็ลองเอามาดูตามกันได้นะครับ ในส่วนของคอร์สเรียนนี้อยู่ใน เครื่องกล นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึง 2 เรื่องด้วยกันนะครับผมก็คือสัญลักษณ์ที่มันโชว์อยู่ในส่วนของ Dimension เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็โชว์ในส่วนของ เกือบทุกสายงานเนาะเวลาเราเขียนแบบขึ้นมาแล้วมันจะมีปัญหาในกรณีที่มีการส่วนใหญ่นะ จากที่เคยเห็นส่วนใหญ่จะเกิดจากการเขียน 3D เข้าไปด้วยเนาะแล้วมันจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจ อธิบายแบบนี้ก่อนไอ้สัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ บางครั้งมันเกิดขึ้นหลังเทคก็มีนะอันนั้นจะไม่พูดถึงตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ตกใจเนี่ยในลักษณะของการเขียน dimension เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก นะครับในส่วนของให้เราตรวจสอบว่าจุดนั้นนะมันมีการแท็กกันจริงหรือเปล่านะครับไม่ได้เกิดจากปัญหานะไม่ได้เกิดจากปัญหา แต่ว่าเน้นในลักษณะของการตรวจสอบก็คือ ปุ่มนะปุ่ม มันเป็นปุ่ม automatic มันเป็นปุ่ม annotation นะฮะ annotation monitor เนี่ยนะครับมันจะตรวจสอบถ้าเปิดตัวนี้ขึ้นมาไว้เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนตัวนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อน นะครับในเรื่องของการ ปิดเขาก็คือจริงๆจะเป็นตัวนี้เรากดปิดได้เลยนะครับกดปิดตัวนี้ไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งค่าขึ้นมา มันก็จะไม่มีในส่วนของ status bar ตรงนี้ขึ้นมานะครับเราเลื่อนมองมาที่ customize นะคลิกซ้าย1ครั้งนะครับมันจะเป็นเนี่ยฮะเป็น annotation monitor นะครับเป็น annotation monitor ดังนั้นเปิดเขาขึ้นมาเพื่อจะได้เห็นว่ามันมีการเปิดให้ตรวจสอบไหม คือเปิดมันขึ้นมาหมายถึงว่าติ๊กเครื่องหมายถูกขึ้นมานั่นแหละ แล้วก็เมื่อมันขึ้นมาปุ๊บนะครับเรืองแสงเนี่ยก็คือเปิด นะครับ อันนี้ปิดออกไปเนาะจริง ๆ ไม่ได้มีปัญหานะฮะเพียงแต่ว่าอยากบางคนเห็นแล้วมันรู้สึก มันคืออะไรอยากจะรู้ว่า ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ดังนั้น status bar ตัวนี้นะครับก็คือถ้าเราปิดจะไม่โชว์นะครับถ้าเราปิดจะไม่โชว์ขอย้ำนิดนึงเนาะมันจะมีอยู่ 2 กรณี กรณีที่ต่อจาก text เนี่ยอันนั้นมันจะตรวจสอบในเรื่องของฟอนต์นะครับผมแต่กรณีที่โชว์ในลักษณะที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือมันให้ตรวจสอบว่าจุด tag ของ Dimension เนี่ยมันตรงไหมส่วนใหญ่จะเกิดจากในส่วนของงาน 3D นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ลองดูนะครับผมทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของการใส่สัญลักษณ์ก็เหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าโชว์อยู่ในนี้นะฮะถ้าเกิดว่าโชว์อยู่ในนี้ ผมก็ปิดตรงนี้ออกไปมันก็จะหายนะครับอ่ะมาดูในเรื่องของการใส่สัญลักษณ์ในเรื่องของ Tolerance นะครับก็จริงๆมันเป็นการใส่เป็นเชิงสัญลักษณ์นะอันนี้อธิบายนิดนึงดังนั้นนะครับใครที่งงเฮ้ยทำไม นะครับ ต้องใส่สัญลักษณ์นี้จากตรงไหนยังไง มันแล้วแต่หน้างานนะครับ มันแล้วแต่หน้างาน อันนี้ผมเอามาให้ดูเป็น guideline นะครับ เป็น guideline เป็นแนวทางเฉยๆอ่ะก่อนอื่นเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน นะครับ ลบออกไปก่อน นะครับ น้องๆเปิดไฟล์งานตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์งาน ก็จะอยู่ในส่วนของใครที่มีงานเครื่องกลอ่ะ ใครที่มีงานเครื่องกลนะครับผมเป็นคอร์สเรียนเครื่องกลเนี่ยจะอยู่ในส่วนของบทที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ ผมเปิด part เครื่องกลตัวนี้ขึ้นมาทำนะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ก็จะได้เป็นภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปที่นะครับในส่วนของกระดาษ A4 MM เนี่ยวงเล็บ2นะครับ จริงๆ โมเดลเต็มจะเป็นตัวนี้นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับ แต่ว่ามานะครับในหัวข้อนี้เข้าใจว่าหลายคนได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้ base view ในการตัด section ออกมาเล่นกันดูนะฮะ อันนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ มาดูตรงจุดนี้นะครับ มาดูตรงจุดนี้ ผมจะใส่ขนาดนะครับ ขนาดของรูเนี่ย รูที่ตาบรูที่เจาะเนี่ยนะครับผม ใส่เข้าไปมันจะเห็นเป็น detail นะครับ ก็คือโดยปกติเวลาเราตัดเนี่ยก็คือเส้นนี้ใช่ไหมครับ B นะ อันนี้คือ B นะเนี่ยครับ แล้วก็จะเห็น 2 รูตรงนี้ ผมจะใส่เป็น dimension เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เป็น dimension ก่อนอื่น ไปดูตรงนี้นิดนึง ไปที่ annotate นะครับผมเลือกใช้นะครับ N 2000 N 2000 นะน้องๆ ลองดูแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ในแบบฝึกหัดนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่การ setting ติ๊กที่ N 2000 นะครับ ผมไปที่ modify นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงหัวข้อ text เนี่ยนะครับ ผมจะติ๊กใส่เป็น frame ใส่เป็น frame ปกติมันจะไม่มี frame อ่ะ มันจะเป็น text ธรรมดา เป็น dimension แล้วก็ text ธรรมดา กรณีนี้ผมจะใส่ frame เข้าไปนะครับ ในส่วนของหัวข้อตรงนี้ก็ง่ายๆนะ จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กด close ออกไป ตั้งค่านะครับ N 2020 เนี่ยเป็นตัวใช้งาน จากนั้นไปที่ linear นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลย นะครับ มันจะออกมาลักษณะนี้ แล้วเราก็วางโบ๊ะเข้าไปนะครับ ถ้าต้องการจะขยับเขาก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงกรอบนะครับ ติ๊กตรงกรอบ แล้วก็ ติ๊กตรงจุด vertex ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมา ผมเอาออกมาประมาณนี้นะฮะ ก็จะเห็นเป็นค่าตรงนี้ขึ้นมา โอเคไหม จริง ๆ อย่างที่บอกนะ ถ้าเปิดตรงนี้มันก็จะเตือนนะฮะ แต่อันนี้เราจะไม่เปิดนะครับผม จากนั้นก็จะใส่เป็นสัญลักษณ์ตัวอื่นเข้าไป แต่ก่อนอื่นนะครับ ในส่วนของการติ๊กตรงนี้ ในก่อนหน้านี้เคยสอนไปแล้วในลักษณะของการใส่ dimension มันจะมี symbol นำหน้าตามด้วยหน่วยเป็นเมตร คือการตั้งค่าตรงนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวแค่ให้ดูเป็น guideline เฉยๆเนาะ มันจะมีเป็น modify อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ primary unit นี่นะฮะ มันจะมีในลักษณะของ prefix นะกับ sub ตัวนี้นะฮะ อันนี้คือสัญลักษณ์นำหน้าหน่วยต่อท้ายนะครับ ผมไปดูในคอร์สเรียนพื้นฐานได้นะครับ ถ้าจะใส่สัญลักษณ์นำหน้าเนี่ย จะใส่เป็นอะไรนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ c สมมุติเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ c ใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้มันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ เส้นผ่าศูนย์กลางอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ไอ้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ c หลายคนก็จะงงว่ามาจากไหน เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นนิดหน่อยก่อน นะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผม โอเค ผมจะเลือกใส่นะครับ Symbol จากตรงนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับ double click เข้าไปนะครับเลื่อนตรงนี้มานิดนึงนี่นะฮะมันจะติ๊กให้เราติ๊กไอตัว cursor เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ symbol มันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้สอนไปแล้วใน basic พื้นฐานในเรื่องของ ML M text สินะครับ multi line text มันจะสามารถใส่สัญลักษณ์เข้าไป นะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C คือตรงนี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ P คือตรงนี้นะครับไอเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ D คือตรงนี้นะไอที่พูดถึงเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ย นะครับคือคลิกใส่เข้าไปมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ผมคลิกนอกหนึ่งครั้งมันก็จะได้สัญลักษณ์นำหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้มาดูในเรื่องของการใส่ tolerance เข้าไปนะครับ tolerance อ่ะไปที่ dimension นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ tolerance ผมจะใส่ตารางเข้าไปให้เห็นเป็นแนวก่อนเนาะเริ่มจาก symbol ผมจะใส่เป็น สัญลักษณ์ center สัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะคลิกตัวแรกเนี่ยใส่เข้าไปนะครับผมส่วนตัวนี้เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนกับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ d ไอเปอร์เซ็นต์ไอเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ c นะฮะจากนั้นผมก็จะใส่ค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ 0.5 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตัวนี้ผมจะใส่เป็น m เข้าไปนะครับ จากนั้น datum เนี่ยผมใส่เป็น A นะ A ตัวใหญ่เนี่ย A นะครับ แล้วก็ datum 2 ผมใส่เป็นแค่ B นะครับ B นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ มันสามารถป้อนค่าใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูตามหน้างานนะ ตามหน้างานนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีใส่ให้เลือกใส่เข้าไปอีกเห็นไหมประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคไป มันก็จะได้เป็นแถบนี้ขึ้นมา ผมวางไว้ก่อน นี่นะฮะ วางไว้ก่อน แล้วก็ติ๊กตรงนี้สามารถขยับก็ได้นะครับ โดยใช้ move เนี่ย M enter เนี่ยนะครับ แล้วก็เอามาแตะไว้ตรงนี้ ก็จะออกมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับ ดังนั้น มันเลือกเขียนได้ว่าเราจะเขียนในลักษณะไหน ในกรณีของ 1 dimension ตรงนี้ 2 tolerance นะครับ tolerance ย้ำนิดนึงว่ามันจะแล้วแต่หน้างานเนาะ เอาไปปรับใช้งานเอาไปเป็น กรณีศึกษานะครับสำหรับน้องๆที่ ฝึกในส่วนของสายงานนี้อยู่นะครับผมก็ในส่วนของคอร์สเรียนนี้นะครับจริงๆในส่วนของงานเครื่องกลเนี่ยนะครับในส่วนของ 3D มีทั้งโมเดลบ้าน มีทั้งในส่วนของงานเครื่องกลก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Lazada นะครับอันนี้จะเป็นคอร์สเรียนที่จำหน่ายอยู่ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนเต็มนะครับมีสอนเทคนิคมีสอนคำสั่งพื้นฐานทั้งหมดแล้วก็ขึ้นโมเดลบ้าน แล้วก็มีงานเครื่องกลอยู่ในคอร์สนี้นะฮะหลายคนอาจจะงง บางท่านซื้อเฉพาะงานเครื่องกลไปนะครับซื้อเฉพาะงานที่เป็นงานเครื่องกลแยกย่อยไปเนี่ยนะครับแล้วมันไปดูที่ในส่วนของช็อป เต็มๆนิดนึงไปดูที่ร้านนิดนึงนะครับคือถ้าซื้อในส่วนของงานเครื่องกลไปอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่มีการพูดถึงคำสั่งพื้นฐาน นะอาจจะไม่มีในส่วนของคำสั่งพื้นฐานนะครับผมดังนั้น แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยลองดูเป็นไอตัวคอร์สที่เป็นตัวเต็มนะครับคอร์สที่เป็นตัวเต็มก็คือเป็นคอร์สใหญ่ของตัวนี้มีทั้งบ้านนะครับมีทั้งงานเครื่องกล นะครับผมอยู่ในคอร์สนี้ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผมหรือ ติดต่อเข้ามาที่ ID Line นะครับ A ตัวเล็ก 01092551 นะครับหรือใครสนใจเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 098861 นะครับผมคือสอบถามได้น้องๆไม่ต้องซีเรียสนะถามได้ว่าเอ้ยจะเป็นแบบไหนหรือถามเรื่องปัญหาในส่วนของการใช้งาน AutoCAD ก็ได้นะครับไม่ว่ากันเนาะ โอเคก็สรุปนะครับ2เรื่องหลักๆของวันนี้ก็คือในเรื่องของสัญลักษณ์ที่มันโชว์ขึ้นมาเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองกับการใส่ Tolerance พิกัดความเผื่อนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปสวัสดีครับ